พี่แก๊สกับ
พี่แก๊สนะครับ
พี่แก๊สกับพี่รอง
พี่แก๊สกับพี่รอง
ชื่อตามอันนี้เลยค่ะ
ตามชื่อร้านเลย
ตามชื่อร้านเลยพี่แก๊สกับ
ดูถ้าเราจะทำทรงอยู่บนหัวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ คือทรงตัวทีมาดูนี้กันนะ
เดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำวิธีการปลูก องุ่น อันนี้พันธุ์อะไรคะ ปลูกพันธุ์อะไรคะพี่
ถ้าดูตัวอย่างนี่คือพันยูเหรียญอัน
พันธุ์ยูเหรียญอ๋อ
นี้ยูเหรียญ
พันธุ์ยูเหรียญนะคะ
อันนี้ เวลาปลูกนะครับ เมื่อเราปลูกเนี่ยคือขุดหลุม50 คูณ 50ลึกแค่30 เซน เอาดินเก่าออกหมดเลย
ดินต้องเป็นลักษณะอะไรอะครับ
ดินเก่าที่ ดินเก่าออกหมดแล้วแล้วเอาดินปลูกต้นไม้ดินก้ามปู
ดินก้ามปูอ่า
ดิน1 ส่วนก้ามปู1 ส่วนแล้วแกบดิบ1 ส่วน ใส่ผสมกันให้คลุกเคล้าให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มหลุมเลย แล้วก็วางต้นพันธุ์บนดินบนปากหลุมแล้วก็กบด้วยดินเมื่อกี้อีกชุดหนึ่ง
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ไม้ปักให้เขาไต่ขึ้นมาตามนี้เพราะฉะนั้นเวลาไต่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติว่าค้างอยู่เท่านี้
คือ
เราเลี้ยงขึ้นมาถึงตรงนี้เราตัด พอตัดปุ๊บธรรมชาติองุ่นเขาจะออกมาสองทาง
ครับ
คือเนี่ยครับสองกิ่งนี้ พอออกไปสองทางปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอาร์ม ตรงนี้เขาเรียกว่าเคนเวลาองุ่นออกไปจะค่อยๆออกอย่างเงี้ยแล้วจะมีเคนออกซ้ายขวา เพราะนั้นออกซ้ายขวาแล้วก็ดึงมาซ้ายดึงมา
อืม
อ๋อ
ขวาดึงมาซ้ายดึงมาขวา
คือเราเป็นคนบังคับ
เราบางคนดึงออกมา
อ๋อครับ
ดึงมาพอดึงซ้ายขวาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ออกไปเรื่อยๆจน
ดึงซ้ายขวา
เราตั้งใจว่าสมมติว่าสัก3 เมตรหรือ2 เมตร 50พอแล้วก็ตัดปลายไว้ มันก็
มันก็จะแตกอีก
จะอยู่แค่นี้ ทีนี้ช่วงที่เราเลี้ยงเนี่ยมันจะมีแขนงที่มันออกตามเคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ตัว อย่างเงี้ยครับ ออกมาอย่างเงี้ยเคนกำลังวิ่งเงี้ยเราต้องเอาออก เพราะตัวเนี้ยจะแย่งอาหารต้องให้เป็นกิ่งเดียวออกไปอย่างนี้นี่ออกหมดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยต้องออกหมดเลย นี่คือเราตัดไม่ทันเนี่ยครับออกหมดเลย
โอ้
ทีนี้ตัวเคนนี้
แขนงตัดออกหมดเลยค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเคนตรงนี้เรียกว่าแขนง
ค่ะ
เอาแขนงออกพอเคนเนี่ยส่วนมากจะเอาไว้สัก2 เมตร 50หรือ3 เมตรแล้วแต่พื้นที่ส่วนมากอยู่ประมาณนี้พอไว้เสร็จปุ๊บพอถึงปลายปุ๊บเราก็ตัด
ตัดปลายยอด
ปลายออกอีกเราก็ตัดอีก
อ๋อครับตัดปลาย อ๋อ
แล้วพอถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย ค่อยถามอีกทีก็ได้เพราะ
ได้ครับ
ช่วงนี้ให้สูตรเสมอไปก่อนให้ปุ๋ยเสมอ16
อืม
16
ครับ
15 15ได้ไปก่อน
ทีนี้ ถามเป็น ข้อมูลอีกที
ครับ
ถ้าสมมุติเราไม่ปลูกลงดินครับใส่กระถางใบใหญ่
กระถางก็ได้
ได้ไหมครับ
ครับแต่ว่าจะงามประมาณสัก 2-3 ปี ปีที่4ปีที่5รากเขาเริ่มเยอะเขาจะไปชนมันจะชะงัก
จะแน่นกระถาง เราให้ปุ๋ยไม่ได้
ก็ได้แต่ว่าคือต้องให้เยอะหน่อยแล้วก็รากมันจะชนกับขอบของ
กระถาง
อะไรแล้ว
ก็คือต้นมันก็ไม่ได้โตไม่อะไร
มันก็อาจจะไม่งามเท่าลงดินแบบอิสระอย่างนี้
อืม
ครับ
ก็ต้องแลกกัน
ก็ต้องแลกกันอันนั้นก็ง่าย
<laughs> อ๋อ
แต่ถ้าลงอย่างเงี้ยรากเขาอยู่ประมาณสักรอบเส้นรอบวงก็ประมาณ1.50 เมตร อยู่ประมาณนี้เองรากเขาจะอยู่บนนะครับ เวลาพรวนดิน
ไม่หมายถึงว่ากระถางไซส์ใหญ่เลยครับ
ไซส์ใหญ่ก็
หมายถึงว่าที่มีอยู่มันเป็นไซส์ใหญ่เลย
อ๋อก็ได้
ถามไว้ก่อนเผื่อว่า ปลูกลงกระถาง
ก็ได้แต่อาจจะต้องปรุงดินบ่อยๆ ปีละหนึ่งปีหนึ่งก็ต้องผสมดินใหม่อะไรให้เขา
อ๋อ
ได้มีอาหาร
ใช่ใช่มันจะไม่เหมือนธรรมชาติอย่างนี้
ธรรมชาติเราก็
แล้วถึงเวลามันออกลูกแล้วเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งเอาแค่ตรงนี้ขึ้นแล้วก็ทำกิ่งตรงนี้เป็นอ่ะได้ลูกแน่ง่ายๆแล้ว
ที่ผมพูดหมายถึงว่าการปลูกในกระถางทีเนี้ยเพื่อให้รู้จักมันก่อน
ได้ก็เหมือนเราศึกษาไป
แล้วพอ ใช่พอเวลาเราเก่งเรารู้แล้วว่ามันไปทางไหนได้
ครับ
ค่อยหาพื้นที่ลงดินเลย
องุ่นกระถางก็มีเยอะ คนก็ทำเยอะ
อ๋อ
แต่ว่าพอนานๆไปมันจะไม่ค่อยงามนั่นเอง
อืมไม่ค่อยติดใช่ไหมครับ
ไปดองเหล้า
มัน
มันไม่ค่อยงามอ่ะ
อ๋อไป
รากมันชะงักรากมันจะทนแล้วไง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะหนูรู้แล้วว่าทำไม
ประมาณนี้
ครับ
พี่เขาก็เอาไปปลูกแต่เขาไม่ได้ตัดอะไรเลย
อ๋อนะครับถ้าไม่ได้แต่งกิ่ง
ปล่อยไปเลยนะ
มันก็เลยไม่มีลูก
ไม่ได้
จะไปสอนนะ
อ่าใช่
นี่เนี่ยไปดูต้นนี้ก็ได้จะรู้เนี่ยจะง่ายถ้าถ่ายต้นนี้ไป
ใช่เพราะพี่เขาไม่ปล่อยตามธรรมชาติเอ๊ะทำไมไม่มีลูกต้นเขาแบบนี้แล้วนะคะพี่แต่ว่าใบเต็มเลย เป็นองุ่นดูใบ
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกค่ะ
เนี่ย พอเราตัดแล้วใช่ไหมออกไปสองทางก็แค่เนี่ยดูดิ
<laughs> นะคะ
ออกมาหมดออกเต็ม
พี่เขาปล่อยแบบธรรมชาติเลย
ทีนี้เนี่ยพอมันออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เราต้องมาเราต้องจริงต้องดึงเนี่ยผมไม่ได้ดึงมาก็คือต้องให้มันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ง่ายๆเราดูแลง่าย
ต้องให้มันเป็นเส้นตรง
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อให้มันอย่าชนกันแค่นั้นเหรอ
นะคะ
อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ตัดไอ้แขนงออก
ทีเนี้ยคราวนี้เขาเรียกว่าแขนงตรงนี้ต้องตัดออกเนี่ย
เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
อาหารจะมานี่หมดเนี่ยเราต้องเอาออกเนี่ย ต้องเอาออก
ถึงจะออกดอกออกเม็ดใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเนี่ยครับ หนวดต้องเอาออก
หนวดต้องเอาออก
ใช่
ตัดออกหมดเลย
เนี่ย
ใช่อย่างนี้เลยอย่างนี้
เออ
ทีนี้ช่วงที่ออกลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มีคนถามว่าเราจะเอาใบไว้เยอะขนาดไหนเพราะมันก็ออกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ คิดไว้สัก10คู่ใบ พอเลยนั้นเราก็ตัด
อ๋อ อ๋อก็คือกำหนดไปเลยแค่นั้น
พอเพื่อให้เขามาเลี้ยงลูกแค่นั้นเอง
พอ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่า เลี้ยงไปเรื่อยนะมันเลยไปเรื่อยนะ
เรียง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะนั้นแค่นั้นพอนะครับเนี่ยครับก็วิธีการ
อ๋อ
แต่ว่าต้องอย่างมีคนทำก็ขยันเด็ดแขนงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ต้องขยันตัด
มันก็จะออกง่าย
แขนงออกอ๋อดูสิเนี่ย
เพราะแขนงมันจะดึงพวกอาหารเยอะ อันนี้เอทอสชื่อมันลูกออกสีน้ำตาล
เอทอ
เอทอส
ตูดแหลม
ส
เอทอส
โอ้ก็จำหมดเนี่ย
อันนี้ Sweet Sapphire Sweet Sapphire นี่นิ้ว
<laughs>
โอ้สวีทซับไฟ
มือแม่มด อันนี้นิ้วมือแม่มด
โอ
อืมแม่มด
้
ลูกยาวๆดำๆ
ลูกกระยาว
อ่
นะ
ดำๆไร้เมล็ดอันนี้ครับ
านะเนี่ยปลูกเอา
โอ
เคย
ไว้
้
กินอร่อยอยู่อร่อยอยู่
ก็ได้กินนะเนี่ย
อร่อยอันนี้ครับ
คือไม่จำเป็นว่าต้องอากาศหนาว
คือร้อนๆนี่แหละครับชอบ
เออใช่คว
ร้อนๆเรา
มาก
ามเข้าใจเราอ่ะมันบอกมันต้องแบบ
คิดว่าเอ้ย
หนาว
เหนือ
เหนือ
หนาวเออ
เออหนาวหนาว
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึงจะมีลูก
เวเลสถ้าเราอยู่บ้านเราอยากทำเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยก็ได้เวเลสออก
เนี่ยอากาศสัตหีบก็
เวเลสโอ้โห
อันนี้เวเลสอันนี้คือกลิ่นหอมไร้เมล็ดกลิ่นหอมลูกสีชมพู
เนี่ย เลย เลเลสเนี่ย
เอลิส
นี่ครับก็ ทำลูกแบบ เราไม่ได้ดูแลมันมากมันก็ไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่
ใช่
อันนี้คือปล่อยให้มันขึ้นแน่นเลย
แต่ว่าก็โอ้โหขนาดไม่ได้ดูแลนะคะพี่เต็มต้นเลยอ่ะ <laughs> ดูสิ
อาหารดี
ทำเป็นพุ่มอย่างนี้ก็ได้
เออ
ปรุง
ทีนี้
เนี่ย
ดินดี
ผมเห็นไอ้
สวยอะเป็นพุ่มเลยอ่ะ
โครงเหล็กอะครับที่เขาขายกันที่ทำเป็นเหมือนเห็ดอะครับเป็นร่มอะถ้าเราเลี้ยง องุ่นให้ทรงอยู่ในทรงอย่างนั้นอะ
ครับ
ทำได้ไหมครับ
ได้ก็ต้องดูต้องความกว้างให้มันพอๆกับองุ่น
ทีนี้ถ้าเกิดไม่อยากให้มันแตกสองอะแตกสี่ครับ
จากสี่ก็ได้เขาเรียกว่าทรงดาวกระจาย
มีใช่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อ
มา
เขาเรียกว่าทรงดาวกระจาย
เพื่อจะ
แต่อย่างนี้จะเมื่อย
ทำร่ม
ดูอย่างเนี้ย
ไงพี่ใหญ่
ทำโค้ง
ครับผมก็ไม่ได้แตกออก
เนี่ย
อย่างนี้จะเมื่อยครับต้องไปทำตัววายแบบนู้นจะได้
มามาก
อ๋อ
ไม่เมื่อย
อันนี้ก็เหมือนกับจะเกือบดาวกระจายแล้วออกมาผมก็ดึงไปซ้ายขวาเนี่ย
อื
คือต้องทำเป็นก่อนนะ
ม
ยังไม่ค่อยแนะนำเดี๋ยวงง
อ่
อ๋อ
อันนี้เรา
าค่ะ
ครับครับ
ทำไปแล้วเเนี่ยมันก็ออก
ทำแค่สองแขนงกัน
ทรงดาวกระจายออกข้างล่างออกอะไรได้หมดแหละถ้าเราทำเป็นจริงๆอ่ะ
อืมครับ
ที่ผมสอนคือมันเบสิกก่อน
อืม
พอเริ่มเป็นแล้วเดี๋ยวจะรู้เอง
เริ่มร้อนแล้วด้วย
ร้อนจะร้อน
ไปไปสบายจะบ่ายแล้วมั้งเนี่ยเพลินเลยเนี่ย
อ๋อ อ่ะค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะพี่แก๊สพี่
ครับผมครับผม
แกสวัสดีครับพี่ครับขอบคุณ
แก๊สนะคะ
มาเที่ยวใหม่
ครับ
เขา
มาเที่ยวใหม่
ขอบคุณนะครับ
มาเที่ยวใหม่เดี๋ยวให้
แฟนแมนยูใช่ไหม เดี๋ยว
เอากี่แชมป์ครับปีนี้เอากี่แชมป์ครับ
แฟนแมนยูมา
แมนยูอ่ะแมนยูว่าไงคะแมนยูกับลิเวอร์พูล
แฟนแมนยูชอบพูดอย่างเงี้ย แฟนแมนยูชอบพูดอย่างเงี้ย
ต้องขอไลน์พี่เขาไว้
สี่แชมป์ในเพจเขาก็มี
อ่า ไม่ไปขอ
สี่แชมป์
ไลน์ไว้เลย
สี่แชมป์ครับสี่แชมป์
โอเค
ดีดีทั้งฟาร์มครับยกเว้นเสื้อครับเนี่ยยกเว้น ทีมเชียร์ครับ